สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมยศ Whatphone อีกครั้งนะครับ และในวันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวเครื่อง iPad Pro รุ่นล่าสุดนะครับ รุ่นปี สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันเลยครับผม เอาล่ะเรามาดูที่ตัวกล่องกันเลยนะครับสำหรับ iPad Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับยังคงมาในกล่องสีขาวนะครับ สไตล์เดิมๆ แล้วก็มีการสกรีนตัวเครื่องนะครับ อยู่บนหน้ากล่อง ซึ่งรูปภาพที่สกรีนเนี้ยก็จะมีขนาดเท่ากับตัวเครื่องจริงนะครับ ที่อยู่ภายในกล่องอันนี้เลย พร้อมกับวอลเปเปอร์แบบใหม่นะครับ ด้านข้างของตัวกล่องนะครับ ก็จะมาพร้อมกับคำว่า iPad Pro และโลโก้ Apple นะครับผมด้านหลังเนี่ยเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ก็จะมีรายละเอียดของตัวเครื่องนะครับที่เป็นภาษาไทยด้วย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นความจุนะครับ ซึ่ง iPad Pro เนี่ยจะมีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็สูงสุดที่ หนึ่ง เทราไบต์สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีความจุ หนึ่ง เทราไบต์สำหรับตัวกล่องนะครับก็ไม่มีการบอกรายละเอียดของปีที่เปิดตัวนั้นๆนะครับ แต่ว่าจะมีการบอก Generation ซึ่งรุ่นปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเป็น Generation ที่ สี่ นะครับแล้วก็มีการบอกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น Wi-Fi นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Wi-Fi บวก Cellular ที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้เนี่ยก็จะมีคำว่า Wi-Fi บวก Cellular อยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบอกอุปกรณ์ที่มาภายในกล่องนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็รุ่นนี้ก็จะมีบอกว่ามาพร้อมสาย ยู เอส บี-C อะแดปเตอร์ชาร์จไฟนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูภายในกล่องกันอีกทีว่าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผม แล้วก็ตัวพลาสติกซีลนะครับสำหรับ iPad Pro รุ่นนี้ก็สามารถดึงได้เลย ไม่ต้องใช้คัตเตอร์มากรีดตัวซีลอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็พร้อมแล้วเราก็มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยครับผม ก็ดึงออกมาได้อย่างง่ายดายนะครับสำหรับตัวพลาสติกซีล อันนี้นะครับ ถ้าหากใครเจอกล่องที่แบบไม่ได้เป็นตัวดึงแบบนี้นะครับ ก็ให้ระวังได้เลยนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้มาจากทาง Apple นะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เราจะค่อยๆเปิดกล่องออกมา กล่องค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ อ่าเปิดออกมาก็จะพบกับตัวเครื่องนะครับที่มีซีลอยู่นะครับ พร้อมกับตรงนี้ที่ดึงตัวเครื่องขึ้นมานะครับ เอาละก็ถือว่าซีลมาอย่างดีสำหรับสีนี้ก็จะเป็นสีเทา Space Gray นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันภายหลังนะ ข้างในนะครับเมื่อยกตัวเครื่องออกมาก็จะพบกับซองใส่เอกสารนะครับ ซึ่งมีเขียนคำว่า Design by Apple in California นะครับ ด้านในเนี่ยก็จะมีพวกเอกสารต่างๆ เดี๋ยวเราออกมาให้ดูเลย อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับของ iPad Pro Quick Start Guide นะครับ เป็นภาษาไทย อันนี้ก็จะเป็น Quick Start Guide เหมือนกันแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีพวกเอกสารใบรับประกันนะครับ และในซองเอกสารก็ยังมีใบจากกสทช.นะครับ ซึ่งบอกว่าอุปกรณ์นี้ได้รับการยกเว้นนะครับ ไม่ต้องมีใบอนุญาตก็ได้ เพราะว่า iPad Pro รุ่นนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ซิมการ์ดหรือว่าไม่มีการเชื่อมต่อกับเครือข่ายนั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ของที่บ้าน Wi-Fi ของมือถือ ก็เลยมีการยกเว้นนะครับ และมีเอกสารใบนี้มานะครับผมก็ไม่ต้องตกใจหรือแปลกใจอะไรนะครับ และที่ขาดไม่ได้ครับสติ๊กเกอร์โลโก้ Apple สีขาว อันนี้ก็จะไม่มีอะไรแล้วนะครับ มีประมาณนี้สำหรับซองเอกสารอันนี้นะครับ ต่อมานะครับก็จะมีอะแดปเตอร์นะครับ เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี ขนาด สิบแปด วัตต์นะครับผมก็มีพลาสติกซีลมาอย่างดีเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้ก็จะเป็นสายชาร์จนะครับที่เป็น ยู เอส บี ซี ทั้งคู่นะครับ ทั้งสองด้านสำหรับใช้งาน ร่วมกับอะแดปเตอร์ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ แล้วก็ชาร์จกับตัว iPad ที่เป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันต่อนะครับสำหรับรุ่นที่ผมถืออยู่นี้นะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจอ สิบสองจุดเก้า นิ้ว ใช้หน้าจอ Liquid Retina นะครับ Backlight แบบ แอล อี ดี ตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีขอบสีดำๆนะครับ รอบตัวเครื่องอยู่ เหตุผลเพราะว่าก็จะเป็นขอบสำหรับการจับนะครับ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ซึ่งขอบสีดำนี้ก็ไม่ได้หนาหรือว่าไม่ได้ดูน่าเกลียดแต่อย่างใดนะครับผม รอบๆตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีไมโครโฟนทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ พร้อมกับลำโพง speaker แบบสเตอริโอนะครับ ถึง สี่ ตัวทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับผมพร้อมกับพอร์ต ยู เอส บี Type C อยู่ตรงกลางนะครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีแถบสำหรับดูดติดกับ Apple Pencil นะครับผม แล้วก็มีปุ่มปรับระดับเสียงสนทนา ด้านบนนะครับก็จะมีปุ่ม power นะครับ ใช้ร่วมกับปุ่มล็อกปลดล็อกตัวเครื่องนะครับผม แล้วก็มีรูไมโครโฟนนะครับ อย่างที่บอกรอบๆตัวเครื่องเลย ซึ่งรูไมโครโฟนนี้ก็จะเอาไว้สำหรับการบันทึกเสียงรอบทิศทางแบบสมจริงนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Apple อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีคำว่า iPad แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเชื่อมต่อกับเคสคีย์บอร์ดต่างๆนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปมากที่สุดสำหรับ iPad Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบ ที่แตกต่างจาก iPad Pro สองพันสิบแปด นะครับ นั่นก็คือกล้อง ซึ่งกล้องของรุ่นนี้นะครับ มาเป็นกล้องคู่แล้วนะครับ ใส่เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด สิบ ล้านพิกเซลมาให้นะครับ แล้วก็มีเลนส์ Wide นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งก็จะมีดีไซน์กรอบของเลนส์นะครับ เหมือนกับ iPhone สิบเอ็ด เลย และกล้องหลังเนี่ยก็รองรับการถ่ายวิดีโอแบบ โฟร์ เค ด้วยนะครับผม และสิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือ LiDAR Scanner นะครับ ซึ่ง LiDAR Scanner เนี่ยก็จะเป็นตัวเซ็นเซอร์สำหรับวัดระยะนะครับ ซึ่งจะเป็นการใช้แสงเนี่ยเดินทางไป ถึงวัตถุแล้วก็เดินทางกลับมาก็จะเป็นการวัดระยะที่ค่อนข้างแม่นยำนะครับผมซึ่งก็จะสามารถใช้กับพวกแอปวัดระยะต่างๆ วัดห้องวัดสิ่งของได้อย่างแม่นยำมากๆนะครับ แล้วก็ร่วมกับเทคโนโลยี เอ อาร์ นะครับ ซึ่งเทคโนโลยี LiDAR Scanner เนี่ยทางองค์กร NASA เนี่ยก็จะนำเทคโนโลยีนี้นะครับไปใช้ในการลงจอดยานบนดาวอังคารในครั้งต่อไปนะครับ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็น่าจะมีความแม่นยำสูงมากๆด้วยนะครับผมนอกจากนี้นะครับก็ยังมีกล้องหน้า True Depth ความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซลนะครับหลักๆ ก็จะเป็นการปลดล็อกหน้าจอผ่านการสแกนใบหน้านะครับ Face ไอ ดี แล้วก็เป็นการเซลฟี่บันทึกวิดีโอต่างๆนะครับได้สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ พี เลยทีเดียว แล้วในส่วนของด้านประสิทธิภาพนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับชิปประมวลผล เอ สิบสอง ซี Bionic นะครับ ก็จะมีความเร็วแล้วก็มีความแรงมากขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับ จี พี ยู แปด Core นะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการประมวลผลด้านกราฟิกนะครับ รองรับการตัดต่อวิดีโอแบบ โฟร์ เค การ render ภาพสามมิติต่างๆนะครับ แน่นอนว่าการเล่นเกมก็จะลื่นไหลมากขึ้นด้วย นอกจากนี้นะครับก็ยังมี Neural Engine ที่จะมาช่วยในเรื่องของการประมวลผลของ เอ ไอ นะครับ ในชิปประมวลผลใหม่เนี่ยนอกจากเร็วและแรงขึ้นนะครับ การประหยัดพลังงานก็ยังทำได้ดีอยู่ จะทำให้ iPad Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ สามารถใช้งานได้นานสูงสุดถึง สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว แล้วก็การเชื่อมต่อเนี่ยก็รองรับ Wi-Fi หก นะครับ ที่มีความเร็วความแรงสูง และ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับ ก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ได้อย่างดีขึ้น ในส่วนของระบบปฏิบัติการนะครับ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับ iPad โอ เอส สิบสามจุดสี่ นะครับ ก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการรองรับ Trackpad นะครับ มีการปรับเปลี่ยน cursor ตามตำแหน่งต่างๆนะครับ ก็จะใช้ร่วมกับ Magic Keyboard นะครับ ซึ่ง Magic Keyboard เนี่ยก็ยังไม่ได้วางจำหน่ายในตอนนี้นะครับ จะวางจำหน่ายในช่วงเดือนพฤษภาคม แน่นอนว่าตอนนี้ก็สามารถใช้งานร่วมกับ Smart Keyboard Folio นะครับ และ Magic Trackpad นะครับในการใช้ cursor ในระบบปฏิบัติการ iPad โอ เอส สิบสามจุดสี่ นะครับ แต่ณปัจจุบันนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเวอร์ชันล่าสุดคือ สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ ใครที่ซื้อ iPad Pro สองพันยี่สิบ มาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดอัปเดตซอฟต์แวร์ตรงนี้ด้วยนะครับผม และอย่างที่บอกไปนะครับ iPad ของรุ่นนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับแถบแม่เหล็กนะครับ ดูดติดกับ Apple Pencil เวอร์ชันสอง นะครับผมพร้อมกับชาร์จไร้สายไปในตัวได้นะครับ อำนวยความสะดวกในเรื่องของการพกพาอุปกรณ์ทั้งคู่ตรงนี้ไปนะครับผม และสำหรับ iPad Pro รุ่นปี สองพันยี่สิบ นะครับ แบบ Wi-Fi ทั้งขนาดหน้าจอ สิบเอ็ด นิ้วและ สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยวางจำหน่ายแล้วนะครับ ตอนนี้สามารถสั่งซื้อออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ apple dot com ได้นะครับผม โดยจะมีความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แล้วก็มีราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ใครที่อยากได้ความจุเพิ่มขึ้นนะครับ ก็สามารถเลือกได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์กันเลยทีเดียวนะครับผม iPad Pro รุ่นนี้นะครับ ก็ถูกปรับปรุงมาพอสมควรเลย โดยเฉพาะกล้องหลังของรุ่นนี้นะครับ ที่มาเป็นกล้องคู่ มีเลนส์ Ultra Wide มาให้ใช้งานกันแล้วนะครับผม และที่สำคัญคือ LiDAR Scanner นะครับน่าสนใจมาก ๆสำหรับเทคโนโลยีนี้ ในส่วนของการใช้งานนะครับ เดี๋ยวทางทีมงาน Whatphone dot net เนี่ยขอไปทดลองใช้งานก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาในรีวิวคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปวิดีโอแกะกล่องแล้วก็พรีวิวตัวเครื่องเนี่ยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจของทางทีมงานผลิตคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมานะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางเรานะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมยศ Whatphone ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ